ปลุกพลังเดอะค็อปในตัวคุณ สนับสนุนชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลด้วยความรักในลิเวอร์พูลเพียงซื้อสินค้าผ่านลิงก์ Shopee แล้วเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ เรียกด่วนสองกองหน้ายุโรปนะครับตัวแทนแพทริกกุตตสันทีมชาติไทยลุยเอเชียอิชิอิต้องรีบแล้วหลังจากแพทริกกุตตสันนะครับกองหน้าทีมชาติไทยของบีจีปทุมยูไนเต็ดต้องเผชิญข่าวร้ายได้รับบาดเจ็บหนักเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกขาดในเกมที่บุกไปเสมอกับอุทัยธานี เอฟ ซี ต้องพักยาวเลยนะฮะส่งผลให้เขาต้องเข้ารับผ่าตัดโดยด่วนนะครับคาดว่าจะต้องพักรักษาตัวนานถึง เจ็ดถึงแปด เดือนกันเลยทีเดียวโคตรโหดอาการบาดเจ็บของแพทริกกุสตาฟส์สันนั้นเป็นปัญหาใหญ่เลยนะฮะเนื่องจากมาซาดะอิชิอิกำลังจะปั้นให้เป็นกองหน้าตัวจริงของทีมชาติไทยโดยสองกองหน้าจากยุโรปที่มีศักยภาพสูงไม่แพ้กันไม่แพ้แพทริกกุสตาฟส์สันนะครับที่อิชิอินั้นควรทำเรื่องดำเนินการเรียกตัวเข้าสู่ทีมชาติไทยโดยด่วนเพื่อเตรียมลุยสู้ศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกมีคิวบุกเยือนถิ่นเติร์กเมนิสถานในวันที่ สิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้ทั้งจูดซุนซับเบลกองหน้าตัวจบสกอร์ลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากสโมสรอาร์เลโกซานริเกโนในลีกสเปนที่กำลังทำผลงานได้ดีที่เพิ่งจะยิงประตูแรกบนเวทีสเปนและอีกคนคืออิชิพลซิโรลมที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องนะฮะให้กับต้นสังกัดสวาเบนส์เอาส์บวกในทีมลีกเยอรมัน โดยหากได้ทั้งสองคนนี้ นะครับมาร่วมทีมชาติไทยหรือมาซาดะอิจิให้โอกาสสำหรับทีมชาติไทยนะครับทั้งสองคนนี้ก็มีโอกาสเลยนะครับที่ทีมชาติไทยจะตะลวงตะข่ายทีมคู่แข่งในเอเชียไม่ไหวหน้าแน่นะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่อิชิอิแล้วครับจะเลือกใครนะฮะและจะเรียกใครเข้ามานะฮะก็มีตัวเลือกนะฮะอยู่ที่ทางฝั่งของจูดเบลแล้วก็อิชิพลซีริลมนะครับส่วนนักเตะในประเทศไทยนะครับก็ยังมองแล้วยังยากๆหน่อยนะครับไม่คมเอาเสียเลยนะฮะโดยจูดเบลเนี่ยน่าจะสนใจที่สุดเลยนะครับแล้วแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะฮะ ด่วนกัปตันทีมชาติไทยยูสิบเจ็ดปีเปิดใจเล่าวินาทีด่วนทีมชาติญี่ปุ่นเจออะไร ทัพช้างศึกทีมชาติไทยยูสิบเจ็ดปีนะครับภายใต้การนำทัพของเสด็จเจเด็ดมีลาภได้ลงสนามอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายพบกับทีมชาติญี่ปุ่นโดยเกมนี้ทาง เจ เอฟ เอ มีข้อตกลงว่าจะไม่มีการเปิดเผยผลการแข่งขันด้วยนะฮะและไม่ให้ใครได้รับทราบเลยนะฮะ โดยล่าสุดนะครับดนุพลบุภานะฮะกัปตันทีมชาติไทยยูสิบเจ็ดปีเปิดใจเล่าวินาทีดวลทีมชาติญี่ปุ่นได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากๆระดับท็อปของเอเชียจริงในเรื่องของสปีดบอลเห็นได้ว่าไทยต้องปรับปรุงอะไรมีหลายจุดที่ต้องปรับปรุง ญี่ปุ่นทำเรื่องของการคิดไว้ล่วงหน้าได้ดีมากๆเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายก็ได้ประโยชน์มากครับเรื่องสปีดบอลเพราะญี่ปุ่นเป็นทีมระดับท็อปของเอเชีย เป็นเกมที่ดีและเรื่องสปีดบอลเรียนรู้อะไรมากมายจากพวกเขา พอจะได้เล่นกับพวกเขาก็ได้เห็นว่าเรามีหลายจุดที่ต้องปรับปรุงการคิดไว้ก่อนล่วงหน้าที่เขาทำได้ดีสำหรับการเจอกับอุซเบกิสถานเขาก็เป็นทีมที่ดีเราต้องก้าวข้ามความกลัวให้ได้ถ้าเล่นมั่นใจในตัวเองและทีมเป้าหมายของเรายังเหมือนเดิมคือไปเล่นฟุตบอลโลกให้ได้ฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย ยู สิบเอ็ด ปีด้วยนะครับพวกเราจะทำให้เต็มที่และจะไปบอลโลกด้วยกันดานุพลกล่าวนะฮะ ก็ แน่นอนนะครับได้ประสบการณ์มานะครับญี่ปุ่นนี่เล่นเร็วนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเพรสซิ่งหนักๆเลยนะฮะสุดยอดนะครับ นัดนี้ไม่มีการอบอกผลการแข่งขันนะครับเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดจริงๆนะฮะก็ถือว่าเขาก็ยัง เรียกเราไปอุ่นด้วยนะฮะเราจะได้พัฒนานะครับ ด่วนญี่ปุ่นเป็นสีชมพูแล้วสุภโชคนะครับโพสต์โมเมนต์สุดหวานกับแฟนสาวแสนสวย ล่าสุดนะครับทำเอาแฟนบอลต้องอิจฉาคนมีความรักจริงๆญี่ปุ่นเป็นสีชมพูแล้วสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยของทีมญี่ปุ่นคอนเซเรซัปโปโรโพสต์ภาพอวดโมเมนต์สุดหวานกับแฟนสาวสุดสวยน้องฟิล์มชนะการตามเอาแฟนๆต่างไปโผล่คอมเมนต์อิจฉาคนมีความรักกันเพียบจริงๆเลยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าทั้งคู่เป็นแรงขับเคลื่อนให้สุภโชคนะครับทำผลงานได้ดีนะครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะฮะของสุภโชคสรชาติมีคิวช่วยตัวสกัดญี่ปุ่นคอนเซซัปโปโรนะฮะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโทกุชิมะวอติสในวันที่ห้าเมษายนตามเวลาประเทศไทยเที่ยงตรงนะครับ ก็ สู้ๆนะครับสำหรับสุภโชค ด่วนเอกนิษฐ์ปัญญานะครับโชว์ทรงผมใหม่สุดเท่หลังเกมเอฮิเมะดวลโออิตะ กลายเป็นคนญี่ปุ่นไปแล้ว บรรยากาศหลังจบเกมในศึกเจลีกสองนะครับคู่ระหว่างเอฮิเมะ เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายกับโออิตะเทเรตะไป หนึ่งศูนย์ หนึ่งในประเด็นที่ได้รับความสนใจก็คือเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยของเราของเอฮิเมะ เอฟ ซี ที่มาพร้อมกับทรงผมใหม่หลังจบเกมเจ้าตัวถูกจับภาพขณะพูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมพร้อมกับลุคใหม่ ทรงผมใหม่เท่กว่าเดิมมาคราวนี้มีหวังได้เห็นเอกนิษฐ์ร่างทองแน่นอนนะครับ โดยโปรแกรมนัดต่อไปเอกนิษฐ์ปัญญานะครับลงสนามเป็นตัวจริงกับเอฮิเมะ เอฟ ซี ในเกมบุกเยือนเรโนฟายามากุชิ อดีตตัวสกัดของสหรัฐอยู่เย็นในวันที่ห้าเมษายนนี้นะครับ ก็เหมือนคนญี่ปุ่นเลยนะฮะ ทีมชาติไทยต้องมีชมช็อตจูดซุนซับเบลยิงประตูพาทีมคว้าชัย จูดซุนซับเบลนะครับกองหน้าลูกครึ่งแข็งเกร็ดในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทำประตูแรกกับต้นสกัดแอตแลติโกซาลูเกโย ในศึกลาลิกาสเปนสามนะฮะยิงได้สำเร็จแล้ว ช่วยทีมเปิดบ้านเอาชนะอันเตเครสราไป สี่สอง นะครับโดยจูดเบลลงสนามในฐานะผู้เล่นตัวสำรองลงสนามมาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นก็ทำประตูได้ในทันที จังหวะดังกล่าวสองแนวรับคู่แข่ง หน้าปากประตูก็เอาไม่อยู่จูดเบลยิงไปติดบล็อกก่อนวิ่งเข้าไปซ้ำตรงตะข่ายซึ่งนั่นเป็นประตูแรกที่จูดเบลทำได้กับสังกัดใหม่ในลีกสเปนและเป็นประตูชัยช่วยให้ทีมเก็บชัยชนะไปได้ก็ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับแอดมินก็มีคลิปด้วยนะฮะไปดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรโคตรโหดนี่แหละครับตัวแทนของแพทริกกุสตาฟส์สันมาครับเรามาดูจังหวะการยิงของจูดซุนซับเบลครับทางด้านขวานะครับ แล้วก็ตบมาจูดยิงติดแล้วก็ตามซ้ำครับด้วยสัญชาตญาณครับโคตรโหดนะครับ โอ้โหลูกนี้ครับ นี่ครับจูดดูหน่วยก้านครับ ดีมากดูครับยิงติดก่อนแล้วก็เด้งมาแล้วสัญชาตญาณวิ่งเข้าซ้ำครับโอ้โห ดูครับ สุดๆครับจูดซุนซับเบลคนนี้แหละครับต้องแทนแพทริกกุสตาฟส์สันนะครับสุดยอดครับ